คุณทราบหรือไม่ คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานถึง 4,800,000 คน และมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีละ 100,000 คน คุณทราบหรือไม่ คนไทยเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานวันละ 200 คน แล้วคุณทราบหรือไม่ กว่า 40% ของผู้ป่วยไม่รู้ตัวเองว่าเป็นโรคเบาหวาน คุณอาจเป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคเบาหวานโดยไม่รู้ตัว 8 อาการที่กำลังบ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นโรคเบาหวาน 1. อ่อนเพลียง่ายทั้งๆที่พักผ่อนเพียงพอและไม่ได้ป่วยไข้ 2. ผอมลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ 3. ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ 4. หิวน้ำมากกว่าปกติ 5. ตาพร่ามัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ 6. ผิวหนังแห้งและมีอาการคัน อาจคันตามตัวหรือคันบริเวณปากช่องคลอด 7. เป็นฝีตามตัวบ่อยๆ 8. แผลหายช้าไม่แห้งสนิทหรือไม่ขึ้นสะเก็ดเสียที การเจาะเลือดหาค่าน้ำตาลก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถเช็คได้ว่าเรามีภาวะป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือไม่ โดยที่ค่าของผลตรวจวัดปกติจะอยู่ระหว่าง 70-100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ค่าระหว่าง 101 ถึง 125 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จะถือว่าเป็นภาวะกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน และถ้าค่าน้ำตาลตั้งแต่ 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป จะวินิจฉัยว่าคุณเป็นโรคเบาหวาน แล้วโรคเบาหวานสามารถรักษาให้หายได้หรือไม่ เนื่องจากโรคเบาหวานเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถดูแลตัวเองและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่น่าพอใจได้ กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร MODI ด้วยสารสกัดจากมะระขี้นก มีสารสำคัญคือชาเรนติน ซึ่งสารชาเรนตินมีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดการสร้างน้ำตาลจากตับ และควบคุมการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อน ทำหน้าที่ insulin-like compound คือไปทำหน้าที่ทดแทนอินซูลินที่ขาดหายไป หรือไม่ทำงานให้สามารถทำงานได้เป็นปกติ และยังช่วยให้น้ำตาลในกระแสเลือดจากอาหารที่เราทานเข้าไป ถูกผลักเข้าสู่เซลล์ และเปลี่ยนเป็นพลังงานได้นั่นเอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร MODI ด้วยสารสกัดสำคัญจากมะระขี้นก ช่วยดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวาน ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ปรึกษาปัญหาสุขภาพและโรคเกี่ยวกับเบาหวาน คลิกหาเรา